การประเมินความพร้อมในการเปิดภาคเรียนของสถานศึกษา ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนวัดสระบัว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานี เขต 2 ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุเทพ รุจิวิทยากุล ด้านการบริหารงานวิชาการ 1. สถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 สถานศึกษาดำเนินการตามคุณภาพ ดังนี้ 1. หลักสูตรสถานศึกษาผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาก่อนการเปิดภาคเรียนที่ 2 ของปีการศึกษา โดยมีเอกสารประกอบการดำเนินการ คือ บันทึกเชิญประชุม และบันทึกการประชุม หลักสูตรสถานศึกษามีองค์ประกอบสำคัญดังนี้ 1. เวลาเรียนรายวิชาพื้นฐาน 2. เวลาเรียนรายวิชาเพิ่มเติม 3. คำอธิบายรายวิชา 4. มีการบูรณาการสาระการเรียนรู้ท้องถิ่นในสาระแกนกลางของหลักสูตรสถานศึกษา 5. มีเกณฑ์การจบที่แสดงถึงบริบทของโรงเรียน 2. ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่ครอบคลุมทุกวิชาที่ตนเองรับผิดชอบ ดังต่อไปนี้ ระดับการศึกษาปฐมวัย นำเสนอหน่วยการจัดประสบการณ์ แผนการจัดประสบการณ์รายสัปดาห์ และแผนการจัดประสบการณ์รายวัน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน นำเสนอบันทึกหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้รายชั่วโมง 4. มีสื่ออื่น ๆ ที่เป็นนวัตกรรมของโรงเรียน 1. มีบัญชีคุมสื่อที่สะดวกในการนำไปใช้จริง 2. สื่อการเรียนรู้มีความหลากหลาย และมีจำนวนมากกว่า 30 รายการ 3. มีร่องรอยใช้สื่อในการจัดการเรียนรู้ 4. มีสื่ออื่น ๆ ที่เป็นนวัตกรรมของโรงเรียน 4. โรงเรียนมีระบบนิเทศภายในของสถานศึกษา มีแผนการนิเทศภายใน มีเครื่องมือนิเทศภายใน มีปฏิทินนิเทศภายใน มีผลจากการประเมินความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 1 2563 5. มีข้อมูลสารสนเทศ ครู นักเรียน และผลการประเมินโอเน็ต เอ็นที และการอ่านของปีการศึกษาที่ผ่านมา มีสารสนเทศจากผลการประเมินโอเน็ต เอ็นที และอาร์ที ครบทุกรายการ มีการเผยแพร่การประเมินโอเน็ต เอ็นที และอาร์ที ทางเว็บไซต์ของโรงเรียน 6. โรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา การประกันคุณภาพภายในระดับปฐมวัย ประกอบด้วย 3 มาตรฐาน คือ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพเด็ก มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ การประกันคุณภาพภายในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประกอบด้วย 3 มาตรฐาน คือ มาตรฐานที่ 1 คุณภาพผู้เรียน มาตรฐานที่ 2 กระบวนการบริหารและการจัดการ มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านการบริหารงานบุคคล มีระบบการประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อพิจารณาความดี ความชอบ อย่างชัดเจนและเปิดเผย 1. ความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ของบุคลากร ดังนี้ จัดทำแผนอัตรากำลังของสถานศึกษา การเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการ อบรมให้ความรู้แก่บุคลากรเรื่องวินัยของข้าราชการ แต่งตั้งและมอบหมายงานตามโครงสร้างอย่างชัดเจน 2. ความพร้อมในการจัดกิจกรรม PLC โดยการนำองค์ความรู้จากที่ได้ในการอบรม สัมมนา ด้านวิชาการ จากหน่วยงานต่างๆ มาใช้ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ดังนี้ 1. มีปฏิทิน ตาราง PLC นอกเวลาชัดเจน 2. มีการดำเนินการ PLC ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 3. มีการนำความรู้ที่ได้จากการ PLC มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 3. ความพร้อมในการบริหารจัดการด้านครูผู้สอน ดังนี้ จัดครูผู้สอนตรงตามวิชาเอก ความถนัด ความสามารถทุกระดับชั้น จัดครูประจำชั้นครบทุกห้องเรียน มีการส่งเสริมให้บุคลากรพัฒนาตนเองและมีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ มีการจัดสวัสดิการด้านต่างๆ ไว้บริการแก่บุคลากร ด้านงานบริหารงบประมาณ 1. ความพร้อมด้านแผนการใช้งบประมาณ ดังนี้ มีการจัดทำแผนพัฒนาหรือแผนกลยุทธ์ชัดเจน สอดคล้องกับนโยบายและบริบทของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาหรือแผนกลยุทธ์ หรือสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา มีการจัดทำรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีชัดเจน สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการดำเนินงานและตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการ 2. ความพร้อมด้านการเงิน บัญชี และพัสดุ แต่งตั้งเจ้าหน้าที่การเงิน เจ้าหน้าที่บัญชี และเจ้าหน้าที่พัสดุถูกต้องตามระเบียบ จัดทำทะเบียนคุมต่างๆ เช่น ทะเบียนคุมวัสดุ ทะเบียนคุมครุภัณฑ์ หลักฐานขอเบิกเงินค่าสวัสดิการ เป็นต้น รายงานเงินคงเหลือประจำวัน ณ วันทำการสุดท้ายของเดือน ด้านการบริหารทั่วไป มีการจัดสภาพแวดล้อม ภูมิทัศน์ สะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย จัดแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกห้องเรียน 1. ความพร้อมด้านอาคารสถานที่ โรงอาหารมีโต๊ะอาหารเพียงพอกับจำนวนนักเรียน จัดน้ำดื่ม น้ำใช้ ตู้น้ำดื่ม แก้วน้ำ ก๊อกน้ำ อ่างล้างมือ มีห้องน้ำที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งาน 2. ความพร้อมด้านห้องเรียนและห้องปฏิบัติการพิเศษ ห้องเรียนสะอาด สวยงาม ตกแต่งห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โต๊ะ เก้าอี้นักเรียน ครู เป็นระเบียบ เพียงพอกับจำนวนนักเรียน โดยมีพื้นที่ใช้สอยสำหรับครูไม่เกิน1 ใน 5 ของห้องเรียน และมีระยะห่างไม่น้อยกว่า 1-2 เมตร มีการจัดห้องปฏิบัติการต่างๆ เช่น ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด ห้องพยาบาล ที่เป็นระเบียบ สะอาด มีเครื่องมือและอุปกรณ์อยู่ในสภาพดี ปลอดภัย และพร้อมใช้งาน 3. ความพร้อมด้านความปลอดภัยของผู้เรียน มีการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์ที่เป็นพาหะนำโรค และสัตว์มีพิษ จัดระบบด้านการจราจร มีมาตรการป้องกันอุบัติเหตุด้านต่างๆ ภายในโรงเรียน มีการป้องกันอันตรายจากสัตว์ทุกชนิด 4. ความพร้อมด้านการดูแลสุขภาพอนามัยนักเรียน การจัดบริการวัสดุ อุปกรณ์ ในการป้องกันโรคติดต่อให้แก่นักเรียนอย่างทั่วถึง จัดให้มีการตรวจสุขภาพอนามัยด้านต่างๆ จัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง เช่น กิจกรรมออกกำลังกาย กิจกรรมแปรงฟันหลังรับประทานอาหาร กิจกรรมล้างมือ เป็นต้น 5. ความพร้อมด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน รู้จักนักเรียนรายบุคคล โดยใช้ข้อมูลหลากหลาย และจัดเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน คัดกรองนักเรียนอย่างเป็นระบบ และครอบคลุมทุกกลุ่มนักเรียน กำหนดกิจกรรมส่งเสริมนักเรียนตามความสามารถของนักเรียน กำหนดกิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียนในด้านต่างๆ กำหนดแนวทางหรือแผนในการส่งต่อนักเรียนตามบริบทของนักเรียน